สวัสดีค่ะ สวัสดีวันฝนตกนะคะ ตอนเช้า ตอนเช้าอีหลีตอนนี้คือ 7:40 นะคะ ฝนตกนะคะต้องย่าง ย่างเอา2 โล เดินไปเช้าที่สดใส <laughs> สดใสเพราะว่าอากาศดีค่ะเนาะ มันยังสั่นอีกอยู่บ่ มันก็สั่นแหละเวลาเขาถือเนาะ ถือกล่อง เช้าที่ ฝนตกนะคะ ก็ ตามเดิมค่ะเอาหลักฐานมาเก็บ <laughs> เนาะยังขึ้นดื่มมันก็ต้องเก็บ แต่ว่าไม่ มันจะมี เป็นบางต้องเบิ่งนะคะว่าอันไหนเวลา ไวน์ค่ะ เวลาเขาดื่มแล้วตื่นขึ้นมาปวดหัวอันนั้นก็คือเราจะไม่ นั่นคือก็โอเคนะคะ ต้องกินที่ต้องดื่มที่ ตื่นขึ้นมาแล้วไม่ปวดหัวโล่งนะคะ นั่นคือไวน์ที่ดีนะคะ เขาเขียนอยู่บอกว่า good เขาเขียนบอกอยู่ว่า good quality นะคะก็คือ good quality นะคะเหมือนกัน นั่นแหละค่ะก็เบิ่งเอา เพราะว่าส่วนใหญ่มันก็ พอเคยกินแล้วปวดหัวนะคะตื่นมาบ่ไหวเหมือนเบียร์นี่คือบ่ เคยดื่มได้นะคะแต่ไม่ค่อยมากอุ้ย สีเขียว ตัวสีเขียวต้องใช้ถังสีเขียว ลืมไป สีไอ้แก้วสีขาวสีเขียวต้องแยกออกนะคะเนาะ แก้วอยู่นี่ขายบ่ได้แล้วต้องเอามาทิ้ง บ่คือบ้านเราเนี่ยสั่งขายไม่ได้ที่นี่กระดาษก็ ขายเป็นโลบ่ได้นะคะต้องแยกมาทิ้งนะคะเนาะ ก็ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ไป สบายดีทุกผู้ทุกคนไผเฮ็ด สร้างรายได้อยู่ก็อย่าฟ้าวหลายเด้อค่ะเด้อใจเย็นๆทุกคน ค่อยๆทำไปนะคะ ข้อยเห็นพวกเจ้า บางคนกดดันเร่งคักเร่งแน่อยากมีรายได้อยากมีรายได้ทุกคนอยากมีรายได้ แต่คุณต้องออกไปทำงานประจำก่อนแล้วคุณก็จะมีรายได้แล้วก็มี เฟซบุ๊กให้มันเป็นรายได้เสริมก่อนค่อยๆเฮ็ดไปบ่แม่นนั่งท่าแต่รายได้จาก Facebook หรือว่าไปเฮ็ดงานประจำแล้วก็มาเครียด มานั่งเครียดมานั่ง กดดันเจ้าของอยากมีรายได้อยากให้ได้เกิดรายได้ไวๆแต่บ่ไปเฮ็ดงาน คืออิหยัง โพดโพนะคะเนาะไผสิว่าจั่งใดก็ช่างเถาะคนซังมีเป็นล้านอยู่แล้วล่ะคนซังข้อยอะเป็นล้านคนมักข้อยน่ะมีบ่ฮอด10 <laughs> ไปซังข้อยเพิ่มอีกบ่เป็นหยังดอกค่ะข้อยแค่เว้าความจริงเนาะค่ะเนาะ อย่านั่งท่าแต่รายได้จาก Facebook นะคะเอาไปทำงานประจำให้มันมีรายได้อีกทางหนึ่งนะคะช่วยกันนะคะผัวเมียนะคะหรือว่าอยู่คนเดียวหรือว่าพ่อแม่พี่น้องก็ มีพี่มีน้องมีแม่บ่มีผัวก็หาเงินช่วยกันนะคะเนาะ